เมื่อช่วงแรกเราพูดกันไปถึงเรื่องของเล่นผู้ชาย
ครับ ครับ
ถูกต้อง
ซึ่งมันราคาสูงมาก
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยเราพ่อบ้านอย่างเราจะทำยังไงล่ะถึงจะได้ของเหล่านั้นมาโดยที่เมียอนุญาตแล้วก็ไม่ว่าไม่ด่าเราอะ
นี่ความลับนี่5 ปีแล้วนะที่ปกปิดมาเนี่ย
ไม่ได้วันนี้เพื่อคุณผู้ชมนะครับเราจะต้องเปิดเผยความลับทั้งหมดของพ่อบ้านอย่างเราเพื่อให้เป็นวิทยาทานพ่อบ้านเอาไปใช้ได้แม่บ้านก็เอาไว้จับผิดพ่อบ้านของตัวเอง นะ
เอาก็เอา
วิธีของพี่วิธีแรกเริ่มต้นทำไงครับ
เราวัดกันเลย
ดำราคา
อ๋อดำราคา
ดำราคา ดำยังไงดำขึ้นดำลง
ถูก เอา
แกจะไปดำขึ้นให้เมียด่าทำไมล่ะพระคุณเอ้ยใช่ไหม
ดำราคาที่แบบว่าจากจะเอาราคาเมียหรือราคาจริงล่ะ
เออ
คือเอาอย่างเงี้ยคือของเล่นมันแพงอยู่แล้วแต่พ่อบ้านทุกคนเชื่อเถอะว่าไม่เคยมีใครบอกราคาจริงกับภรรยาหรอก
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมเอายกตัวอย่างอย่างกีตาร์พี่อุ๊ดตัวแรกพี่ซื้อมาราคาเท่าไหร่
ตัวนั้น กีตาร์ Fender น่าจะอยู่ที่30,000
30,000 บาทกีตาร์
อู้แพง
Fender เข้าถึงบ้านปั๊บบอกเมียว่า
5,000
<laughs> ลดกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยโอ้
เพื่อนเอามาจำ
เอาเพื่อนเอามาจำ กีตาร์ตัวที่สอง
กีตาร์ตัวที่สองนี่เป็นทากามิเนะโอ้โหตัวนี้
ทากามิเนะ เลี่ยมเลย
มาเลยเลี่ยมเลย
เลี่ยมเลยดีมาก
เกือบแสนนะตัวเนี้ย
กีตาร์เกือบแสนโอ้โหแล้วมาด่าจักรยานกูโอ้โห
ของผมแค่เกือบของคุณกว่า
อ๋อ กีตาร์เกือบแสนพอเข้าถึงบ้านพี่บอกเมียว่า
เออ
20,000
20,000 เนาะ
พอดีเพื่อนมันช็อต จ่าย4 งวด
ผ่อนด้วยบอก 20,000 ใจผ่อนสิงก่อนด้วย
เออ
ตัวที่สามอ่ะ
ตัวที่สามอูคูเลเล่
อูคูเลเล่
ก็ซื้อมาขำก็อยากได้ไง
เห็นเขากำลังฮิต
ก็ประมาณตัวนั้นก็โอเคสวยดีก็
เออ
ขายก็ซื้อไม่เท่าไหร่ก็ 7-8 พัน
อ๋อ 7-8 พันบอกเมียว่าเท่าไหร่
1,500
ยิ่งตัวเล็กราคายิ่ง
ถูก
น้อยได้
มันไม่รู้กับเราหรอก
วิธีนี้ไงก็รอดนะ
วิธีนี้ก็ไม่รอดกับวันนี้เลยมันรู้วันนี้
ผมจะบอกให้ผมเคยใช้วิธีพี่แล้วผมไม่รอด
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไม
มันยังไง
จักรยานผมเนี่ยผมซื้อมาเนี่ยคือมันสวยมากจริงราคามันแสนกว่าจริงมันสวยมากไง
เออ มันทำจากวัสดุที่ดีที่สุด
มันสวยมาก เมียถามเท่าไหร่ ผมบอก 20,000 นี่คือให้ราคาแพงแล้วนะกะว่า
20,000นี่เมียบ่นไหม
จาก
บนหูชาเลยบ้าซื้อจักรยานไม่ได้ไง 20,000 ไอเราคิดในใจกูซื้อเป็นแสน <laughs> จริงๆแล้วเราก็แบบบอกเมียก็เริ่มแบบสงสัยทำไมทนุถนอมจักรยานนี่จังใครจะขี่ไม่ได้นะ
เออ
ปั่นไปด้วยกันเนี่ยเจอน้ำท่วมน้ำเจ๋งๆนองๆเนี่ยผมไม่ปั่นผมแบกจักรยานผมขึ้นผมเดินเอา
กลัวเดี๋ยวมันเปื้อน
ใช่ยอมฝ่าน้ำให้เท้าเปื้อนดีกว่าจักรยานเปื้อนมันแพงจริง
ยอมให้เท้าเปื้อนดีกว่า
แล้วทุกวันนี้ขี่ไหม
ไม่ขี่ผมแขวนไว้เป็นงานศิลปะที่บ้าน เมียผมสงสัยมากเรื่องนี้ว่าจักรยาน คันนี้ไม่ใช่ละ
เออ
เขาก็เลยถ่ายรูปจักรยานผมไปโพสต์เฟซบุ๊ก
เออ เออ
โพสต์เสร็จแล้วถามว่า สามีบอกว่าซื้อจักรยานคันนี้มา 20,000 เลยอยากรู้ราคาจริงค่ะใครรู้บอกที
มีคนมาตอบไหม
โอ้โหพี่เอ้ยโชคดีในโลกนี้พ่อบ้านอย่างเราเนี่ยเข้าอกเข้าใจกันดี
โอ้
เรามีคนช่วยเหรอ
พวกหัวอกเดียวกัน
คนเข้ามาตอบพวกพ่อบ้านรีบเข้ามาช่วยผมใหญ่เลย
เออ
ราคาเท่านี้แหละครับโอ้ยนี่ซื้อแพงเลยนะปกติ
เออ
8,000 เอง
โอ้ยขอบคุณมากๆครับที่ช่วยน้องผม
ราคาอย่างเงี้ยโอ้ยใครเขาเอาแล้วครับจักรยานถูกๆพวกนี้ราคา
เออ เออ
เออ
ประมาณนี้แหละครับนู่นนั่นนี่
เออเออเออ
เออ
เมียผมไม่เชื่อ
อืม
งั้นขอขาย 20,000 แล้วกันค่ะใครอยากซื้อบ้างมันยกกันเลยแถมผมครับผมครับผมครับ ไอ้พวกพ่อบ้านนี่อย่าไปไว้ใจมันนะครับบางทีเหมือนจะช่วยเราเนี่ยพอจังหวะพลาดข้างงาบเราเป็นไง
ใช่เขาช่วยแต่เขาอยากได้เหมือนกัน
อันนี้คือของเราเราก็อยากได้
ความก็เลยมาแตกวิธีดั้มราคาเนี่ยใช้ทุกคนแต่ระวังดีๆฮะเพราะว่าทุกวันนี้โลกอินเทอร์เน็ตบอกตรงเทคโนโลยีฆ่าเรา
นะฮะ ถูกต้อง
ใช่ไหมวิธีนี้ก็เป็นผลได้บ้างในบางชิ้น
อือฮึ
พี่เจี๊ยบครับ
วิธีการอย่าง snare ของผมใช่ไหมฮะที่ราคาของผมเนี่ย 18,000ผมบอกราคาเมียไป
ครับ ครับ ครับผม
7,000 บาท 7,000เนี่ยยังถือว่าแพงนะสำหรับเมีย
อ๋อเหรอ
ยังด่าเราต้อง3 วัน
แล้วทำไง
แล้วถ้าบอกราคาจริงแล้วไม่เป็นปีเลยเหรอ
<laughs>
ใช่ไหมล่ะมันก็ควรจะปิดบังกัน
แล้วทำไงอ่ะ
มาอีกชุดหนึ่งนี่ก็คือกองไฟฟ้าเลย
กองไฟฟ้า
ตอนแรกซื้อ
คือตอนแรกมีกองปกติคือกองธรรมดาที่ตีแล้วเสียงดังก็คือ
ใช
snare
่
กองไฟฟ้าคือมันจะได้เงียบๆหน่อย
มันเป็นออฟฟิศไงที่บ้านจะไปตีกองปกติก็ไม่ต้องอยู่กันแล้วแถวนั้น
นะ จะได้ซ้อมได้ด้วยนู่นนั่นนี่
ถูกต้อง
สนนราคาเท่าไหร่ครับ
กองไฟฟ้าที่ผมอยากได้แล้วผมก็ได้มันมาแล้วเป็นของตัวเอง 75,000 ครับ
โอ้โห
แล้วยังไงแล้วพี่เอาเข้าบ้านยังไง
ก็เอาเข้าบ้านเลยเอาเข้าบ้านเลยแล้วก็บอกเมียเนี่ยเพื่อนขายให้เป็นมือสอง
โอ้แล้วใหญ่ด้วยอะ
เป็นมือสอง
มันขายให้ 20,000
อ๋อ
กลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ด้วยกันแหละเขาไม่ได้ตีเก่าแล้วเนี่ยไปดูสิ
เฮ้ยมันเก่าด้วยเหรอก็ซื้อมาใหม่นี่
จะไม่เก่าได้ไงกูแวะข้างทาง
ทำไม
แวะมาไง
กูทำให้มันสกปรก
ทำยังไงพี่ทำยังไงให้มันสกปรกยังไง
มันจะเป็นแบบว่าไอ้หน้ากลองอะนะมันจะเป็นตะแกรงรุ่นใหม่มันจะเป็นตะแกรงเลยมันไม่ได้เป็นหนังหรอกก็ทำให้มันสกปรกโดยการเอาไอ้พวกดินพวกอะไรเงี้ยมาทาตามขอบทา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 
ทาอ๋อ ช่วงทำลายหลักฐาน
ถูกต้องฮะเอาดินทาทาทาความมันมาแตกตอนเอาไปซ่อม
ทำไมอ่ะ
กูซื้อมา 20,000 บอกเมียใช่ไหมล่ะเอาไปซ่อมอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีช็อตข้างใน มันโดนความชื้นเราไปช็อตเสร็จปั๊บเอาไปซ่อมอยู่ประมาณ 25,000
เราซื้อมา 20,000
ซื้อมา 20,000ซื้อมา 20,000ค่าซ่อม 25,000
ซ่อม 25,000 เมียเลยบอกว่าโอ้โหซ่อมอะไรแพงขนาดนั้นขายคืนเขาไปเถอะ
เออ
โหขนลุกสู้ทุกรูขุมขน
ขายไหมแล้วขายไหม
จริงๆ ไม่ขายครับยังอยู่อะบ้าขาดทุนเละเลยนะพ่ออุ๊ดเลย
ขายบ้าอะไรเรา มีอีกไหมมีอีกวิธีไหม
มอเตอร์ไซค์ตัวเนี้ยเขารู้ราคาเลยเพราะมัน search
ไม่มีทางที่มอเตอร์ไซค์แบบอย่างฮาร์เลย์พี่ขับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์มันไม่มีทางถูกหรอกมอเตอร์ไซค์พวกนี้
จะไปบอกว่าซื้อมา 40,000นะเมียจะได้ถีบหน้าเอา
เขาไม่เชื่อหรอก
ได้ไอ้ความลับที่ปิดปกปิดมานี่หมดเลยนะ
ซื้อของโจรเปล่า
ถูกป่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะบอกไปเลยว่ามันไม่ใช่ของเรา มันเป็นรถเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องไปจอดบ้านเราจอดบ้านเพื่อน
นั่นแน่
ให้เขาดูแลให้พอจะขี่เมื่อไหร่ก็ไปขี่ น่ะมันจะชวนออกทริปอีกแล้วก็ต้องไปขี่กับเขาเฮ้ยร้อนจังเลยเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยรถก็อยากได้แต่ก็ไม่มีสักทีต้องไปขี่รถคนอื่นเขา
โอ้อาศัยเพื่อนเขา
จะเข้าโค้งทีนึงก็ต้องระวังเพราะไม่ใช่รถเรา
บอกบ่นเมียบ่นเมียมัน
บ่นเมียให้เมียสงสารน่ะแล้วตัวเองก็ไปซื้อสิ
พอเมียพูดอย่างนั้นปั๊บ
ซื้อมาตั้งนานแล้ว ของพี่เอง ถ้าเขาโอเคก็โอเคแต่ต้องดูสถานการณ์ว่าเขายอมรับได้หรือยัง
แล้วถ้าเขาไม่โอเค
ไม่โอเคก็ลดเพื่อน ลดเพื่อนเหมือนเดิม
อ้าวก็คือของเล่นเรื่องของเล่นนะ
แต่จริงๆแล้วผู้หญิงก็เหมือนกันนะเวลาเขาซื้อเขาก็ซื้อหนักเหมือนกันกระเป๋าเป็น4-5 หมื่นบางทีเป็นแสนซื้อมาซะเต็มบ้านบางทีไม่มีให้ที่ให้หมานอนเลย
ใช่กระเป๋าเขาปั่นไม่ได้เหมือนจักรยานผมด้วย
ใช่ขี่ไปไหนก็ไม่ได้
บอกตรงนี้เลยคุณแม่บ้านทั้งหลายคือผู้ชายเนี่ยของเล่นเขาทำงานมาหนักนิดหน่อยก็ให้กันเฮ้อ
แค่หมื่นสองหมื่น
มันเป็นความสุขของคุณผู้ชายเขานะความสุขใครความสุขมันอย่างผู้หญิงไปช้อปปิ้งเราห้ามได้อะพี่ห้ามได้ไหมเมียช้อปปิ้งห้ามได้
โอ้โห อย่าได้แวะไปกับเขาเชียว
ไอเรื่องนี้ผมว่าสนุกเดี๋ยวเราเก็บมาคุยกันครั้งหน้าเลยดีกว่าเพราะตอนนี้อะไรรู้ไหม
ที่ผมไม่ไปต่างประเทศเพราะเมียนี่แหละ
โอ้โห